ชัดเจนในความเป็นตัวตน ชัดเจนในจังหวะชีวิต แม่นยำในวาสนา อู๊ดซูมชะตา สวัสดีครับพี่อู๊ดซูมชะตาศิษย์อาจารย์พบเชนเพ็งเพชรมาแล้วครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงชะตาของคนที่เกิดวันอังคารทุกปีนักษัตร เป็นการออกคำทำนายแบบภาพรวมของคนที่เกิดวันอังคารที่ถูกลิขิตชะตาในแนวทางคำทำนาย แบบคนที่เกิดวันอังคารนะครับ ก่อนที่จะมาฟังแบบเจาะจงนะครับ หากท่านใดต้องการความชัดเจนในชะตาในรูปแบบของการถอดรหัสชีวิตที่สะท้อนและบ่งชี้ถึงตัวคุณจากตัวเลขที่สะท้อนนะฮะถึงคุณลักษณะเฉพาะตนของคุณไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคำว่าวาสนาชีวิต วาสนาคู่ครอง วาสนาการเงิน รวมถึงข้อเด่นข้อปรับปรุง และโฉลกการงานที่เด่นชัดในอาชีพ ตลอดจนภาพรวมประจำปีของปีจรของท่านเอง แนะนำนะครับมาดูแบบส่วนตัว ซึ่งจะมีในส่วนของคำว่าภาคยกดวงเพิ่มโชค ภาคกันอุปสรรคในชีวิตแบบประจำปี ทักทายเข้ามาได้ครับที่ Facebook หรือเพจที่ใช้ชื่อว่าอู๊ดซูมชะตา เรามาดูลักษณะที่ถูกลิขิตของคนที่เกิดวันอังคารก่อนที่จะพูดถึงคนที่เกิดวันอังคารของปีนักษัตรต่างๆนะครับ เวลาที่ใช้แทนคนที่เกิดวันอังคาร เราจะเริ่มตั้งแต่ 6 โมงเช้าของวันอังคารนะครับ จนถึงนะครับเวลา ตี 5:59 ของวันพุธ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับจังหวัดที่เกิดด้วยนะครับสำหรับคนที่เกิดวันอังคารในชีวิตมักจะป้วนเปี้ยนและวนเวียนอยู่กับเรื่องชู้สาวหรือเรื่องต่างเพศที่เข้ามาเกี่ยวข้อง เรามาดูถึงช่วงชีวิตนะช่วงวัยเด็กแล้วก็วัยรุ่นทั้งชายทั้งหญิงนะครับ เรามาดูช่วงอายุย่างนะครับ10 ขวบและ 12 ปีนะครับ เป็นปีที่ผู้ปกครองเองจะต้องระมัดระวังนะครับ ในส่วนของต่างเพศที่ไว้ใจ คนใกล้ชิดแม้แต่ญาติสนิทนะครับ ที่มีโอกาสทำอนาจารหรือลวนลามได้ง่าย พอเข้าวัยรุ่นช่วงอายุย่าง 14 ปีและ 19 ปี จะต้องระมัดระวังการนะฮะ ถูกกระทำในลักษณะคำว่าอนาจารกระทำชำเรา ในรูปแบบของคำว่าไม่ตัวเราทำเขาก็ถูกเขากระทำโดยสรุปมักออกมาเป็นในลักษณะของว่าไม่ถูกทำนองครองธรรมสักเท่าไหร่ คราวนี้เรามาดูถึงช่วงวัยทำงานนะครับ เราเริ่มที่อายุย่าง 19 ปี 28 ปี และ 37 ปี ถือเป็นช่วงชีวิตที่มักจะมีและก็เด่นในเรื่องของคำว่าความรักได้ง่าย แต่ในบางแง่บางท่าน เป็นในส่วนของว่าเบื่อคู่เบื่อเรื่องความรัก แต่โดยส่วนใหญ่แล้วมักมีเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกับคู่ หรือมีปัญหากับคู่ได้ค่อนข้างง่ายมากเลยฮะ รวมถึงความวุ่นวายในเรื่องความรักด้วย อันนี้สำคัญมากฮะถือเป็นเกร็ดสำคัญมากสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะฮะ หากมีความเจริญนะครับ มาถึงรวยแล้วก็รุ่งเรืองก่อนวัย 34 จะต้องระวังมากๆ คือการล่มสลายได้ง่ายหลัง และอายุอยู่ในช่วง 34 ปีไปแล้ว ครับวันอังคารปีวอกถือเป็นคนที่นิยมความรักใคร่ความอบอุ่นจากคนใกล้ชิด ว่าด้วยนิสัยของเขาก็ออกในแนวของว่ากลุ้มกลิ่มกับต่างเพศนะครับเป็นคนที่เจ้าชู้แหละนะครับถ้าพูดถึงเรื่องความรักเขากล้าที่จะทำอะไรหลายอย่างในเรื่องของความรักรวมทั้งเป็นคนที่ตามใจตัวเองค่อนข้างเยอะเกี่ยวกับเรื่องความรักนะครับ ถ้ามาพูดถึงเรื่องการงานของคนที่เกิดวันอังคารปีวอกถือคนที่กล้าทำอะไรหลายอย่างเพื่อเงิน แล้วก็กล้าทำอะไรหลายอย่างเพื่อให้เขาสำเร็จตามแผนงานหรือเป้าหมายที่เขาวางไว้คุณสมบัติพิเศษของคนที่เกิดวันอังคารปีวอกคือเป็นคนที่มีความสามารถ และมีพรสวรรค์รวมถึงเป็นคนที่มีความจำดีมากนะครับหากเขาทำธุรกิจส่วนตัวนะต้องเป็นธุรกิจแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับถึงจะไปได้สวยหากทำธุรกิจแบบกู้มามักจะไปไม่รอดนะฮะ มันจะมีปัญหาระหว่างทางค่อนข้างเยอะครับนะ เหมาะที่จะเป็นผู้นำฮะในส่วนของศักยภาพตัวเขานะครับ และรวมถึงงานที่คนอื่นไม่ค่อยทำนะครับคนที่เกิดวันอังคารปีวอกเหมาะสมมากเลยจะทำให้เขา มีโอกาสสำเร็จในธุรกิจที่คนอื่นไม่ค่อยทำได้มากกว่าคนอื่นเขา ท้ายสุดนะครับฝากกดแชร์ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อการติดตามนะครับรวมถึงจะรบกวนแนะนำให้เพื่อนๆญาติๆนะฮะ ในส่วนของคำทำนายที่ถ้าท่านถูกใจนะก็ฝากแชร์ด้วยนะครับ หากต้องการดูแบบส่วนตัวมีค่าทำนายนะครับที่เป็นภาพสะท้อนชีวิตในเรื่องการงานนะครับการเงินวาสนาที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดรวมถึงภาคจิตวิญญาณและตัวตนที่แท้จริงเพื่อยกระดับจุดเด่นปรับปรุงจุดด้อยนะฮะ ให้โอกาสกับตัวเองให้มีความสุขแบบธรรมชาตินะครับ ในแนวทางความเป็นตัวตน นะครับพี่อู๊ดซูมชะตายินดีต้อนรับครับ